ท่านฤาษีนะครับ
ผมก็ได้เล่าให้ท่านฤาษีฟังแล้วนะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงนะท่านฤาษีเนี่ยก็เต็มใจจะช่วยเรานะ ก็
อืม
เนี่ยต้องให้น้องตะวันเนี่ยทำพิธีสักสักแป๊บหนึ่งนะก็
อืมครับผม
ให้มานี่นะ โอ้ย โอ้ย
มันก็เลยร้องโอดโอยครับผม
โอ้ย โอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ว่าผม PEE ชมป่านะพี่ๆวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ จากช่องเข้าป่ากับทูนะครับ
สวัสดีครับจากช่องกิจเคทีครับ สวัสดีครับพี่ไทยครับ สวัสดีครับตะวันครับ
ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะพี่ๆที่น้องตะวันเนี่ย เกิดการสติหลุดหรือบ้าคลั่งนะพี่ๆได้แบบ วิ่งวิ่งไม่รอพวกผมนะพวกผมเรียกเนี่ยคือไม่ได้ยินเลยนะพี่ๆ จนได้ มาเจอกับไอ้หมอผีนะพี่ๆ มันเนี่ยพวกผมก็คาดการณ์ว่าหมอผีเนี่ยมันได้ใช้มนต์สะกดจิตน้องตะวันนะทำให้น้องตะวันเนี่ย ด่าพวกผมยับเลยนะพี่ๆแล้วก็เกิดอารมณ์แบบรุนแรงเลยนะครับ ก็พวกผมเนี่ย ได้ทำการไล่หมอผีไปนะแบบผมเนี่ยก็ตามแบบสุดชีวิตนะก็ตามมันไม่ทันนะพี่ๆไอ้หมอผีตัวเนี้ยมันเก่งแค่กับคนที่ดวงตกจริงๆนะ ผมเนี่ยแล้วมันไซจริงๆเลยนะถ้าเจอนะผมจะเอาให้เละเลยนะ พวกพี่ไทยนะก็อยากจะเล่นมันมากเลยนะ ก็ถ้าเจอนะคือแบบโดนแน่ๆนะพี่ๆก็ตอนเนี้ยพวกผมเนี่ยก็เลยต้อง รีบรีบไปหาไปหาท่านฤาษีนะพี่ๆตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีกไม่ไกลแล้วนะ ประมาณชั่วโมงกว่าก็น่าจะถึงถ้ำท่านฤาษีแล้วนะพี่ๆ เราเนี่ยก็ต้องรีบไปนะเพราะถ้าเราไม่รีบไปเนี่ย น้องตะวันเนี่ยอาจจะเกิดอาการแบบเดิมอีกนะเพราะว่า ระหว่างทางที่เรามาเนี่ยไอ้หมอผีเนี่ยก็ตามมาเรื่อยๆแล้วนะแต่พอผมมาอยู่เนี่ยคือมันไม่ตามมาแล้วนะ แต่ก็ เนี่ยมันก็อันตรายอยู่ดีนะพี่ๆเพราะเนี่ยในป่าลึกแล้วนะ อันนี้คือเราข้ามชายแดนมาแล้วนะพี่ๆเพราะว่าการไปหาฤาษีเนี่ยคือเราต้องข้ามชายแดนนะ ก็ทางเนี่ยคือทางที่ปลอดภัยที่สุดแล้วนะถ้าถ้าทางที่อันตรายกว่าเนี่ยมันจะไวกว่านี้ก็จริงนะพี่ๆแต่ว่า
อันตราย
ผมกลัวทุกคนเนี่ยจะไม่ปลอดภัยนะ
ครับผม
พวกผมเนี่ยก็เลยมาทางที่ปลอดภัยนะพี่ไทยนะ
ได้
เราก็ ทำได้แค่นี้นะพี่ๆแต่ตอนเนี้ยเราต้องรีบไปกันแล้วนะ
ใช่ฝนจะตก
แต่ อืมฝนก็เริ่มโปรยลงมาแล้วนะพี่ๆก็ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมทุกคนด้วยนะพี่ๆก็ ผมขออีกอย่างสุดท้ายนะครับ ก็ฝากติดตามพวกผมแบบ กดเลยนะพี่ๆแบบคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะพวกผมก็ไหว้กราบขอร้องเลยนะพี่ๆก็ฝากติดตามเลยนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ไปเลย ตอนนี้น้องตะวันกับพี่ไทยก็ได้เดินนำหน้านะ ก็เราก็ต้องรีบเดินไปแล้วนะพี่ๆ
เราเนี่ยจะให้ ไทยเนี่ยเป็นคน เดินคู่กับน้องตะวันนะ
ใช่นะพี่ๆให้พี่ไทย
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะจะได้แบบว่าวิ่งตามทันนะ
เราก็ต้อง ผมก็คอยอยู่หลังให้นะพี่ๆผมน่ะจะคอยดูหลังให้ตลอดเลยนะว่า มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าอ่ะจะมีอะไรหรือเปล่านะพี่ๆผมเนี่ยก็เป็นห่วงความปลอดภัยของทุกคนนะพี่ๆถึงผมจะตัวเล็กนะพี่ๆแต่ผมว่าผมก็ใจได้พอสมควรนะผมก็ไม่กลัวเหมือนกันนะ ยิ่งเป็นน้องๆ เพื่อนๆหรือคนในกลุ่มผมเนี่ยผมจะแบบรักมากนะพี่ๆแบบไม่สนเลยนะใครจะทำอะไรผมก็ต้องช่วย กลุ่มผมให้ได้ก่อนนะพี่ๆก็ผมก็เนี่ย รักเสมือนครอบครัวเลยนะก็น้องตะวันนะผมก็รักมากๆเลยนะเลยต้องรีบพามาหาท่านฤาษีนะ ก็ผมก็ขอโทษนะถ้าผมพูดมากเกินไปผมก็อยากจะเล่าความรู้สึกผมเนี่ยให้พี่ๆพี่ๆทุกคนฟังนะ หรือพี่ๆ เอฟ ซี นะผมก็ยังไม่กล้าเรียกเต็มปากนะว่าผมเนี่ยมี เอฟ ซี หรือเปล่านะพี่ๆก็ อีกสักพักเนี่ยก็น่าจะถึงแล้วนะ พอเราก็ได้เดิน มาสัก ครึ่งชั่วโมงได้แล้วแหละพี่ๆ <coughs> ตอนนี้ก็ เกือบจะถึงบริเวณของท่านฤาษีแล้วนะกินนะ
อืม ใกล้ถึงบริเวณถ้ำแล้ว
เออ ตะวันไปไหน
ก่อนที่เราจะไปถึงถ้ำเนี่ยเราจะไปถึงตรงแอ่งน้ำที่ท่านไปดื่มกินก่อนนะ
ใช่ ใช่ ตะวันรอรอด้วย อืม ก็รกมากๆเลยนะพี่ๆ อืม ก็ คือ ไม่รู้ว่าท่านฤาษีนะจะอยู่หรือเปล่านะพี่
ถึงบริเวณถ้
อ่า ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะพี่
น้ำไหลแรงเลยเพราะว่าฝนตกทุกวัน
ๆอืม ฝนเกิดการตกนะ ก็อันนี้
น้ำลงไปถึงล่าง
ใช่น้ำก็ไหลมานะ
แต่ว่าน้ำก็ไม่ไม่ไม่ได้สะอาดนะพี่เพราะว่า
ใช่
มันไม่ใสเลยพี่
แต่ตรงนี้ก็กินได้อยู่นะกินนะที่เรามากินกันประจำนะ
ตรงนั้นน่ะจะใสกว่าตรงนี้
ใช่ก็เดี๋ยวให้พี่ไทยกินให้ดูนะพี่ๆก็มา เดี๋ยวผมกินให้ดูก็ได้นะอ่ะเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวกินให้ดูครับผม
รู้สึกว่าตรงนี้จะใสกว่า
ก็ผมก็กินให้ดูหลายคลิปแล้วนะพี่ๆน้ำเนี่ยมันสะอาดจริงๆนะผมบอกเลย อืมสดชื่นเลยนะน้ำเหมือนน้ำสะอาดเลย
รู้สึกว่ามันจะเย็นเหมือนน้ำที่แช่ตู้เย็นนะ น้ำพวกนี้
ก็เหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะพี่ๆผมบอกเลยว่าน้ำแบบเนี้ยคือจะเย็นมากๆเลยนะ
พี่บีของจริงนะ
ก็มันสะอาดอยู่แล้วนะเพราะ ทุกคนอาจจะเคย ดูข่าวสิบสามหมูป่านะ ที่แบบเขาไปติดถ้ำนะพี่ๆก็กินน้ำจากพวกหินหยดหินย้อยนะในทงในถ้ำว่าเวลาฝนตกมันก็จะค่อยไหลไหลมามันจะกองกองจนเป็นน้ำสะอาดแบบนี้นะก็ถ้าไม่สะอาดน้ำคงไม่ใสขนาดนี้นะพี่ๆ ก็ เดี๋ยวเราจะไม่พูดมากนะเราก็เดี๋ยวจะพาน้องตะวันน่ะไปหาท่านฤาษีเพื่อรักษากันดีกว่านะ
ใช่
ก็ขอตัดภาพไปตอนจะขึ้นไปหาท่านฤาษีนะนะ ตอนนี้เราก็ถึงปากถ้ำฤาษีแล้วนะ ก็ท่านฤาษีนี้น่าจะอยู่นะเพราะเราเนี่ยได้ยินเสียง ท่านสวดมนต์อยู่นะ
เรารอให้ท่านสวดมนต์เสร็จก่อนนะเพราะว่า
อืม ใช่
เราขึ้นไปตอนนี้อาจจะเสียมารยาทนะ
ใช่ครับ
รอให้ท่านสวดมนต์ ท่านน่าจะ ยังไงอะ
เหมือนปลูก
ทำสิ่งอยู่ปะ
เออเหมือน ปลูกเสกของมา
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจนะไม่กล้าขึ้นไปเลยเพราะว่ากลัวจะ
อืม ใช่
รบกวนหรือว่าเสียมารยาทต่อท่านนะพี่
ใช่
เราก็ได้แค่นั่งรออย่างเดียวเพราะว่า มันอาจจะนานนะตอนสวดมนต์แบบนี้มันไม่ใช่ว่าสวดแค่แป๊บเดียวก็เสร็จ
ใช่ ใช่ อันนี้เขาสวดทีเขาสวด แบบเป็นวันติดต่อกันนะแบบหลายวันติดต่อกันเลยนะ ก็ตอนนี้ก็ เอาง่ายๆก็บ่ายสองบ่ายสองได้แล้วนะบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะพี่ๆเพราะเราเดินมาตั้งแต่เช้าเนี่ยบรรยากาศก็ดูอึมครึมขึ้นมาเลยนะพี่ๆน้องตะวันก็ สงบสงบอยู่นะ
ยังดีนะที่ตะวัน
อืม
ตอนที่เราเดินมาเนี่ยตะวันไม่เกิดอาการคลุ้มคลั่งแบบเดิมนะครับ
ใช่
พี่ถ้าเกิดว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งนี้อาจจะเดินทางมาช้ากว่านี้นะ
ก็ ใช่ครับ
เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เราเดินมาเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อืม ก็นี่ก็จะเป็น อี พี แรกของพี่ไทยเหมือนกันนะที่
ครับผม
จะได้มาเจอท่านฤาษีนะถือว่าเป็นบุญอย่างมากเลยนะพี่ๆ
อืม
เรามาหลายรอบเราไม่เจอแล้วครั้งนี้เจอเจอเลย
ใช่ เรามาหลายรอบเราไม่ค่อยเจอนะ พี่ไทยมาเนี่ยครั้งแรกก็เจอเลยนะ ก็ถือว่าพี่ไทยเนี่ยบุญบุญเอาเรื่องนะบุญเยอะมากๆเลยนะพี่พี่ ก็เดี๋ยวเราจะ
ให้ตะวันลอง
อืม
ใครก็ได้ลองไปแอบดูว่าท่านยัง ทำพิธีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวผมไปเองครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วยังไงก็มาบอกเรา
ใช่
เรานั่งอยู่ตรงนี้
ได้ได้ได้ให้ตะวันไปดูอ่ะ
ตะวันไปทูก็ได้
ไปลองทีไหม
ให้ทูบาทเป็นสีฟ้า
อ๋อเดี๋ยวให้ทูไป
เดี๋ยวให้ทูเดินขึ้นไปดูก่อนนะ แต่ว่า
อะไรวะเร็วๆดิ
ตะวันใจเย็นก่อนเสียงดังเดี๋ยวรบกวนท่านอีก
เออ รบกวนท่านฤาษี
พี่ เราจะต้องขึ้นไปแบบไม่ส่งเสียงนะ
อืม ใช่
อาจจะรบกวนได้
เราต้องไปแบบเงียบๆนะพี่พี่ ก็ดูทูนะ ทูเนี่ยขึ้นไปนู่นแล้วนะ นู่นแล้วนะพี่พี่ ก็ตอนนี้ก็ ต้องรออย่างเดียวนะว่าท่านฤาษีเนี่ยเขาจะสวดมนต์เสร็จตอนไหนนะพี่พี่
รอทราบต่อจากคุณครูอย่างเดียวแล้วพี่
ก็ <coughs> ตะวัน เอฟ ซี คิดถึงตะวันมากๆเลยนะ
ไม่ไงครับ
เอฟ ซี นี่อยากเจอตะวันมากๆเลยนะพี่พี่ ใคร เอฟ ซี ตะวันก็เม้นมาได้เลยนะครับ ก็เพื่อนทัวร์ขึ้นไป แอบดูหรือว่าแอบอะไรก็ไม่รู้นะพี่พี่ เสียงกบหรือเปล่า เป็นไงพี่ไทยเหนื่อยไหมกับการเดิน
เหนื่อยครับโอ้โหทั้งวันเลย
อืมเหนื่อยนะ ก็เดินมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะกินนะ
ก็ปวดปวดเนื้อปวดตัวหมดเลย
อืม ก็
มันโดนฝนยังไง
ใช่
อาการเราก็จะไม่ค่อย แบบว่าไม่เหมือนตอนที่ฝนไม่ตกอะนะ
ใช่
มันก็จะ
แบบ จะล้าหน่อยเพราะว่าโดนฝนแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ไทยถือกล้องให้พี่ทูนะ น้องทู
นานมากเลยครับ
ก็
ใช่แบบ
อืมเด
สัตว์ป่าจะเยอะมากแถวนี้
ใช่ทั้ง
เหมือนว่าจะมารวมตัวแถวนี้เยอะนะเพราะเรามาเนี่ยเจอสัตว์ป่าหลายหลายตัวเลยอะ
ใช่
ผมเจอเก้งด้วยตอนที่ผมเดินมาฝั่งนู้นอะ
ใช่
ตรงข้างหน้านู่นนะ
เพื่อนนกก็ได้ลงมานะพี่พี่ เพื่อนทู หรือจะเรียกนกก็ได้นะเพื่อนทูเนี่ยมีสองชื่อนะ แต่ตอนเนี้ยน้ำได้ไหลเป็นทางแล้วนะ น้ำไหลตลอดเลย
ลงมา
รอให้สักพักหนึ่งท่านสวดยังไม่เสร็จเลย
อ๋อ
ยังยังสวยอยู่เลยเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอปิดกล้องกันก่อนนะ
อ๋อ
ข้อตอนเมื่อกี้นี้ท่านฤาษีได้เรียกเราไปแล้วนะ ไปเราก็จะไปกันเลย
ใช่ไป
ตะวันรอก่อน
ใจเย็นนะท่านฤาษี
ไปเดินมานี่
ท่านเก่งมากท่านนี้คือแบบว่า ต้องแบบว่าให้เกียรติท่านนะเพราะว่าเดี๋ยวท่านโต้เรานะ
ใช่ น้ำก็ไหลมาตามทางนี้เลยนะ ขึ้นมาแต่เราต้องถอดรองเท้าไว้ตรงนี้นะพี่พี่ พอมาทุกครั้งเนี่ยต้องถอดรองเท้าทุกครั้งเลยนะ ก็เดี๋ยวต้องรอท่านฤาษีตรงนี้นะ โอ้ยใจเย็นครับ ทูรอทูนะรอกิดด้วยนะ
เบอร์แล้ว เบอร์ชน้องแม่
ใจ ยาตะวัน เห็นท่านฤาษีไหมพี่พี่กิดท่านฤาษีมารอเราแล้ว ท่านฤาษีบอกเป็นอะไร
เดี๋ยว ให้พี่เข้าไปเล่าเรื่องก่อนเดี๋ยวให้ตะวันอยู่นี้ก่อนนะ
อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ไทยที่คอนตรงนั้นครับ
พี่อาจจะเห็นฤาษีได้ไม่ค่อยชัดนะพี่
เออ
เพราะเราก็ต้องมีมารยาทต่อท่านด้วย
เบอร์อะไร เออเบอร์ คือคือหนึ่งโอเค
ชื่อกันแน่
เออเออนะ เยอะๆนะ
มาเสีย
เออเอามาสิเออเอามาเลยถ้วยนะแบบแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
มีแป๊ะๆหน่อยหน่อยพี่เลยปุ้ยลอง
อืม
อืม
เออเมื่อไข่นะ เมื่อเบอร์โยนะนะ อืม
อืม
เออ
นั่นแหละ ลองกระชันแย่
เออไม่เลยเบอร์ขนาดป้อเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวทุยแล้วเนี่ยไกน่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
เลยนะโอ้ยชิมา
เออเนี่ยเนี่ย
ยังอยู่ซี่ก็ อ่า
แบบเออนะเออเออเบอร์โยแล้ว
นี่ก็ น้องพีก็ได้ทำการคุยกับท่านฤาษีนะครับ
ผมก็ได้เล่าให้ท่านฤาษีฟังแล้วนะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงนะท่านฤาษีเนี่ยก็เต็มใจจะช่วยเรานะ ก็
อืม
เนี่ยต้องให้น้องตะวันเนี่ยทำพิธีสัก
ชิมชิม
สักแป๊บหนึ่งนะก็
อืมครับผม
ให้มานี่นะ
โอ้ย โอ้ย
มันก็เลยร้องโอดโอยครับผม
โอ้ย โอ้ย เฮ้ย
รู้สึกว่าลมจะแรงผิดปกตินะ
ใช่ท่านผู้ชม
เฮ้ย
โอ้ยน้องตะวันก็สลบแล้ว
เฮ้ย น้องตะวันได้สลบแล้วนะพี่พี่
เบอร์ชนะเลย
น่าจะโดน เบอร์
เบอร์เยอะ เยอะ เยอะ เบอร์ชนะเนี่ย
ตอนนี้พีต้องตีเรียกสติเลยนะเพราะว่าตะวันเป็นไรไม่รู้พี่
อืม
อ๋อ
ตะวันก็ตื่นแล้วครับ
มาไปกราบฤาษีก่อนก่อนจะไปนะ
อืม
เลย ตอนนี้เราก็ได้ทำการลาฤาษีแล้วนะไปแล้วออกมาตะวัน เมื่อกี้เนี่ยท่านฤาษีก็ได้ให้ของบางอย่างนะคิด ก็น่าจะเป็นของที่ท่านฤาษีเนี่ยทำพิธีนะ
ใช่เลย
อ๋อให้ให้กลุ่มเรานะถึงสองอันเลยนะ ก็น่าจะต้องให้ตะวันติด
น่าจะน่าจะมีจำกัดแน่ๆมีมีแค่สองอัน
อืมใช่ มีแค่สองอันเองนะท่านฤาษีนะให้เรามานะ ก็ เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนะว่าจะเก็บไว้กับใครนะ
ใช่
ก็ เราไม่มี
น้องวันก็เป็นไงบ้างน้องวันดีขึ้นยัง
ดีขึ้นครับ
ซึ่งแน่ๆเราจะต้องเก็บกับตะวันไว้หนึ่งอันก่อน
อืม ใช่เนี่ยเราต้องให้ตะวันไว้หนึ่งอันนะเพราะว่าเพื่อเป็นแบบ ยังไงคุ้มครองตะวันนะแต่ตอนเนี้ย ที่ผมได้เข้าไปเนี่ย คือผมรู้เลยว่ามันมีอะไรบางอย่างเลยนะแบบได้หลุดออกจากร่างตะวันเลยนะดิ้นแรงมากเลยนะพี่พี่
แต่เมื่อกี้ระหว่างที่ท่านทำพิธีนะมีลมแรงมากเลยนะ
ใช่
ซึ่งไม่รู้ว่าพีรู้สึกหรือเปล่าแต่เราอยู่ด้านนอกเนี่ยเรามองเห็น ลมแรงจริงอะ
ใช่แต่ข้างในนี่คือ เหมือนโดนอัดแน่นไม่ไม่รู้ไปด้วยตัวอะไรนะจนแบบน้องตะวัน ท่านฤาษีเนี่ยทำให้น้องตะวันเนี่ย เหมือนสลบแบบอะไรออกออกไปเนี่ยคือแบบ ข้างในเนี่ยก็กลับมาปกตินะ ก็ถ้าไม่มีฤาษีเนี่ยคง พวกเราคงไม่รู้จะพึ่งใครแล้วนะ
ใช่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามาไม่เจอเราก็แย่ด้วยเหมือนกัน
อืม ก็อันนี้น่าจะเป็นของที่ท่านเนี่ยได้ปลุกเสกตรงตรงนั้นนะ
รู้สึกว่ามันจะเก่ามากเลยไม่ใช่
ใช่ เก่ามากเลย แบบว่าน่าจะเป็นของดีอย่างหนึ่งเลยนะ ก็ ไปเราเรารีบกลับกันเถอะ
แบบเดียวกันเลยใช่ไหมสองอันอะ
เหมือนกันเหมือนกันเลยเหมือนแบบ เขาทำพร้อมกันเลยอะ อักขระนี้ มันเป็นยันอะไรสักอย่างนะ ดูไม่ออกนะพี่ว่าเป็นรูปอะไรนะแต่ว่าถ้าฤาษีให้เนี่ยก็ถือว่าดีหมดนะ แล้วก็ไปกันดีกว่า